มิน อ่อง หล่ายทำสัญญา 5 ข้อ 1 จะคืนประชาธิปไตยจะหยุดการใช้ความรุนแรงกับประชาชนจะนั่นจะนี่ 5 ข้อ มิน อ่อง หล่ายไม่ทำสักข้อ แต่ท่านทั้งหลายครับในปี 2565 ในขณะที่ ท่านสมเด็จฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนแล้วก็ล็อบบี้จนกระทั่งมิน อ่อง หล่ายเนี่ยส่งตัวแทนสภาทหารมาประชุม ที่กรุงเทพมหานคร นายดอน ปรมัตถ์วินัยและกระทรวงต่างประเทศของไทยเป็นเจ้าภาพ เกิดอะไรขึ้น คนที่มาร่วมประชุม มีทูตอยู่แค่หนึ่งทูตเวียดนาม ทูตลาว ทูตกัมพูชา แล้วก็ รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย ส่วนประเทศอย่างอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซีย หรือแม้กระทั่งบรูไนเขาไม่เอาด้วย ท่านทั้งหลายท่านจับอาการตรงนี้ ทำไมประเทศ หมู่เกาะทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซียนี่ก็หมู่เกาะนะครับ ซาราวัก นี่มันอยู่เกาะบอร์เนียวนะ พื้นที่ก็ใหญ่เท่ากับแหลมมาลายูนี่แหละบรูไนอย่างเงี้ย ทำไมกลุ่มประเทศเหล่านี้จึงไม่เอาด้วยกับเหตุที่นายดอน ปรมัตถ์วินัย เชิญตัวแทนของสภาทหารพม่าก็คือตัวแทนของพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายมาประชุมที่กรุงเทพมหานคร แล้วทูตมาร่วมประชุมมีแค่เวียดนามลาว กัมพูชา แล้วก็มีตัวแทนสภาทหารพม่าแล้วก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยประชุม นี่คือความผิดปกติ ในขณะนั้นเนี่ยสมเด็จฮุนเซนเป็นประธานอาเซียนนี่ผมต้องย้ำนะครับ สมเด็จฮุนเซนเป็นประธานอาเซียน ต้องบอกกับท่านทั้งหลายครับว่าวันนี้ อาเซียนเนี่ย ได้แบ่งออกเป็นสอง ความเชื่อ ความเชื่อที่หนึ่งก็คืออยู่กับจีน ที่อยู่กับจีนอย่างแน่นอนชัดเจนนี่ก็คือกัมพูชาและลาว แล้วก็พม่าด้วย ความเชื่อที่สอง อยู่กับสหรัฐอเมริกา อยู่กับสหรัฐอเมริกาก็มีสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซีย ไอ้พวกที่เหยียบเรือสองแคมเนี่ย ก็มีหนึ่งเวียดนามมีไทย แล้วก็มีบรูไน นี่ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจภาพ เพื่อจะโยงให้เห็นว่าวันนี้นี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารู้อยู่แล้วว่าในปี 2565 นั้นมันล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ในการที่นายดอนปรมัตถ์วินัยทำตัวในการเป็นตัวเชื่อมกับสภาทหารพม่าของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายแล้วให้ตัวแทนเดินทางมาแล้วจะเอาทูตอาเซียน10 ชาติเข้ามาเจรจาด้วย ทำไมมันล้มเหลวครับมันล้มเหลวเพราะพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย กลายเป็นคนไม่รักษาคำพูด มินอ่องหล่ายไปร่วมประชุมที่อินโดนีเซีย หลังการรัฐประหาร วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เกิดการปราบปรามผู้ชุมนุมต่อต้านที่เกิดขึ้นทั่วพม่ามีคนบาดเจ็บเสียชีวิต จับคนเข้าไปขังเป็นหมื่นๆคน อาเซียนก็เรียก ให้พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายไปเจรจากันที่กรุงจาการ์ตา อินโดนีเซียในเดือนเมษายน ปี 2564 ท่านทั้งหลายครับ อาวุโสมินอ่องหล่ายพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายก็ให้สัตย์สัญญาต่อประเทศอาเซียน ที่เขาร่วมประชุมวันนั้น ครบเลย9 ชาติรวมกับมินอ่องหล่ายเป็น10 ชาติ มินอ่องหล่ายทำสัญญา5 ข้อ 1จะคืนประชาธิปไตยจะหยุดการใช้ความรุนแรงกับประชาชนจะนั่นจะนี่5 ข้อ สุดท้ายก็คือ มินอ่องหล่ายไม่ทำสักข้อ นี่ตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2564 เมื่อไม่ทำสักข้อ ทั้งฝั่งที่เขายืนเคียงข้างสหรัฐอเมริกาเอียงไป ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซีย เขาก็ take side เลยสิครับ เพราะ พลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ให้สัตย์สัญญาแล้วไม่รักษาสัญญา เมื่อคนไม่รักษาสัญญาก็คนไม่มีเกียรติ ไม่มีความน่าเชื่อถือ เมื่อไม่มีความน่าเชื่อถือเขาก็ไม่เอาด้วยทางนี้ก็สนับสนุน แล้วก็เกิดรัฐบาล เอกภาพแห่งชาติขึ้น ซึ่งศูนย์ประสานงานก็อยู่ที่สิงคโปร์นี่แหละครับไม่ได้อยู่ไกลเลย อยู่เชียงใหม่นี่ก็มีศูนย์ประสานงานของเขา อยู่แม่สอดจังหวัดตากก็มี นี่ยังไม่รู้นะครับ ว่ากาญจนบุรีนี่ ด่านเจดีย์3 องค์เข้ามาสังขะเนี่ยจะมีศูนย์ประสานงานไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ที่เกาะสองนี่มี เป็นศูนย์งานประสานงานชั่วคราวของรัฐบาล เอกภาพแห่งชาติซึ่งรวม กองกำลังที่ต่อต้าน กลุ่มประชาชนที่ต่อต้าน การยึดอำนาจของพลเอกอาวุโสมิน อ่อง หล่ายมารวมกันที่นี่ ที่รัฐบาล NUG รัฐบาล National เอารัฐบาลเอกภาพแห่งชาติแล้วครับ NUG ท่านทั้งหลายครับ เมื่อตั้งรัฐบาล NUG เสร็จแล้วก็มี แกนนำก็คือกลุ่ม ของพรรค NLD พรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยของพม่าที่นำโดยองซานซูจีนี่มาเป็นแกนนำของรัฐบาลเขาก็ได้เริ่มการหาเงินสนับสนุนโอ้ก็ได้เงินกันเยอะครับบริจาคกันเป็นพันล้านดอลลาร์นั่น เอามาใช้ในการต่อสู้ รณรงค์กันอยู่ที่สาธารณรัฐเช็ก กลางสหภาพยุโรป ท่านทั้งหลายท่านดูการเมืองตรงนี้ท่านจะเข้าใจว่าสหภาพยุโรปก็ร่วมกันลงขันเรื่องนี้ ทำไมเป็น จัดการ ระดมทุนกันอยู่ที่เช็ก นี่ผมให้คำตอบท่านง่ายๆ สาธารณรัฐเช็ก Czech Republic ก็คืออดีตของประเทศเช็กโกสโลวาเกีย พอสหภาพ ยุโรป พอยุโรปตะวันออกล่มแล้วก็เกิดสหภาพยุโรปขึ้น เช็กโกสโลวาเกียก็แยกกันเป็นสองประเทศ ประเทศหนึ่งก็คือ Czech Republic ประเทศหนึ่งก็ ประเทศสโลวาเกีย เช็กคือประเทศ ที่ผลิตอาวุธรายใหญ่ ของยุโรปตะวันออก ดังนั้นการไประดมทุน เปิดธนาคารเปิดบัญชีธนาคารของ NUG อยู่ที่สาธารณเช็กก็คือระดมเงินเพื่อซื้ออาวุธ ซื้อมาไหนครับก็ซื้อมาใช้สู้กับกองทัพของมินออนไลน์นี่แหละ นี่อธิบายกันให้เห็นภาพเข้าใจง่ายๆดังนั้นท่านที่ดูอินเทอร์เน็ตท่านที่ดู ภาพในการต่อสู้กันท่านจะเห็นอาวุธ ของกองกำลังไม่ว่าจะเป็น KNLA นี่กะเหรี่ยง KNU นี่ก็กะเหรี่ยง กองทัพมอญ กองทัพ ไทยใหญ่กองทัพ PDF แล้วก็บริเวณสกายซึ่งต่อสู้กันอย่าง รุนแรงอยู่ตอนนี้นี่ อาวุธที่ใช้จะเป็นอาวุธที่อยู่ในมาตรฐานนาโต้ มาตรฐานนาโต้ก็คือใช้กระสุนขนาด.223นี่ถ้าเป็นปืนไรเฟิลอัตโนมัตินะครับ แล้วยี่ห้อก็จะเป็นซิกซาวเออร์บ้างเป็นยี่ห้อ ที่สาธารณรัฐเช็กผลิตบ้าง นี่ส่งกันเข้ามา ส่วน กองทัพ ของมินอ่องหล่ายหรือตัดมาดอนี่ก็จะใช้อาวุธที่ผลิตอยู่ในรัสเซียนั่นคือยังใช้กระสุนขนาด 7.65 ก็มีพวก AK อาคานิคอฟหลายๆรุ่น แล้วก็มีปืนที่ผลิตจากจีน นี่แสดงให้เห็นว่ามันคือการทำสงครามที่ใกล้จะเต็มรูปแบบเต็มที นี่สถานการณ์ของพม่าในปัจจุบัน